สวัสดีครับผม วันนี้จะมา ใส่กรอบมังกรคู่หลวงปู่เบ้า วัดโนนมันไลจังหวัดบุรีรัมย์ ทีมงาน ยี่สิบแปด อบูเลตจัดสร้าง เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ตามหากัน ค่อนข้างแรง นี่ลมเข้า เนี่ยทีมงาน สิบแปด คนจัดสร้างบอสเซก จะมีอีกหนึ่งเหรียญนี่ สามกษัตริย์หรือว่า สาม เค เหรียญสวยๆ ด้านหลังนะครับ ด้านหลัง นี้แจกกรรมการครับ อันนี้ไม่ใช่ แต่นี่เป็นบล็อกทองคำครับเนี่ย เนี่ยเห็นเส้นไหมครับ เนี่ยเส้นอยู่ตรงนี้นี่นี่ เนี่ยขีดอยู่เนี่ยขีดตรงๆเนี่ย อันนี้บล็อกทองคำ แต่อันนี้ไม่มีนะครับ โอกาสมันมีทุกเนื้อครับแล้วแต่จะจับได้ไม่ได้ ซาตินทองแดงมีหมด ในนี้มาแล้วก่อน อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งผลงานของทีมงานอมูเลตจัดสร้าง เหรียญปัดตราหลวงปู่สมาน จังหวัดราชบุรี นี่ครับ ผมมา มีข้างหลัง ตอนนี้รุ่นนี้ยังยังไม่เท่าไหร่ครับ ใครสนใจเช่าบูชา เข้าไปในกลุ่ม Facebook พิมพ์คำว่า ยี่สิบแปด อบูเลตภาษาอังกฤษนะครับ เข้าไปถาม พี เอฟ Mint ราคาก็หลักร้อยนะครับ ตอนนี้ยังยังไม่ดันกันนะครับ ยังไม่ได้นิ่งกันเท่าไหร่ แต่เป็นเหรียญที่สวยพิธีใหญ่นะครับ ตอนนี้เหรียญนี้กำลังมาแรง ห้าร้อยถึงพันอัพ แต่เหรียญนี้ก็จะพันพันพันกว่าๆเนี่ยเหรียญพิเศษ อันนี้ก็จะเป็นนี่ไงอีกเหรียญหนึ่ง เหมือนกัน เนื้อแบ็คโลเลียม เนี่ยเหมือนกันนะครับ เหรียญแกสวยมาก เหรียญป่าตัน น่าใช้เนี่ย พอไม่พอผมใส่กรอบ ใส่ตลับเนี่ย ดูสวยมากเลย ใส่คู่กับทองได้ครับเนี่ย เดี๋ยว เอางี้ออกก่อน เนี่ย ชุดเซตนี้ใส่ได้พอดีเลย ตลับเงิน ตลับทองฝังเพชร เป็นผลงาน ที่ออกมาสวยดูสวย ทำได้สวยมาก นี่ครับ สวยมาก เนี่ยครับ เดี๋ยวนะ ถ้าเกิดใครสนใจอยากบูชาก็ ทักเฟซผมก็ได้นะครับ แดนเทพแดนมังกรบิน ปล่อยให้บูชาเช่าหาหรือว่า เข้าไปในกลุ่ม Facebook ยี่สิบแปด Amulet ก็ได้นะครับ มีพี่มิ้น คอยตอบคอยนี่อยู่ เนี่ยอย่างนี้ก็กระไหลเงิน เนี่ย กระไหลเงินครับ อันนี้ สวย อันนี้ก็จะเป็นใน กระไหลทองทิพย์ลงยาฟ้า ก็ไม่ใช่กระไหลดิ ทองทิพย์ลงยาฟ้า นี่ ผลงานแกสวยมากนะครับ พอเสกจัดสร้างเนี่ย <coughs> นิยาเขียว มันปู นี่ โอ้โห เนื้อกระไหลเงินลงยาฟ้า นี่ก็สวย อันนี้มีแบบเปิดเนื้อ ถ้าเกิดในกลุ่มเข้าไปในกลุ่มก็อาจจะมีแบบลุ้นเนื้อ ยังไม่แกะซีลเลย ลุ้นห้าร้อยอย่างเงี้ย อาจจะเปิดมาเจอแบบนี้ แบบนี้ก็ได้ครับ แบบถ้าเกิด ลุ้นห้า ลุ้นลุ้นเนื้ออย่างเงี้ยนะ เปิดมาถ้าเกิดเจอแบบเนี้ย ผมบอกเลยท่วมเลย ราคานี่พันอัพอยู่แล้วครับ เปิดมาเจอทรงเหรียญแบบเนี้ย พันอัพ พวกนี้ลุ้นจะมีสอดไส้ งานสอดไส้ กระไหลทองทิพย์สอดไส้เงิน มังกร มังกรเงิน หน้ากากทองคำ ลุ้นเนี่ย สนใจเช่าลองเข้าไปในดูดูในกลุ่มนะครับหรือว่า ติดต่อบอสบอสเสกก็ได้ในกลุ่ม เป็นแอดมินอยู่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยไปแล้วพระ แล้วก็อีกหนึ่งผลงานเนี่ย หนุมานรุ่นแรก หนุมานเจ้าทรัพย์ลพบุรี อันนี้ก็ทีมงานยี่สิบแปดอมูเลตจัดสร้าง อันนี้ชนวนนำเลิก หมายเลขสามหนึ่งสามอันนี้ก็ใช้อยู่ นี่ความคม แต่นี่เป็น เนี่ยกล่องเขาครับ นี่เป็นทองแดง ตอกหมายเลขอยู่ข้างล่าง จะมาพร้อมกล่อง เนี่ยอันนี้แบบนี้ก็มีลุ้น เนื้อทองแดงก็ ลุ้นอยู่แปดร้อย กล่องทุกกล่องแปดร้อยหมดถ้าเกิดลุ้นมันมันแล้วแต่บางบางเจ้า เปิดมาเจอ สาม เค สาม เค ก็จะแพงหน่อย เปิดมาเจอ ลงยาทรง ทรงเครื่อง ก็จะแพงหน่อยกระไหลทอง พวกกระไหลเงินเนี้ยก็จะแพงหน่อยถ้าเกิดแปดร้อยลุ้นมาเปิดมาเจอเนี่ยท่วมเลย มีคนรับซื้อแน่นอน อย่างนี้ถ้าเกิดแปดร้อย เจอแน่นอน ยังแค่ฝากติดตามผลงานในกลุ่มเฟซ ยี่สิบแปด Amulet ด้วยนะครับ ล่าสุดที่เพิ่งหาหนุมาน เพิ่งกำเนิดหนุมานใน พัทลุงเหรอ สร้างห้าร้อยเก้าสิบเก้าตน เฉพาะจองนะตนหนึ่ง ถ้าจำไม่ผิดเก้าร้อยเก้าสิบเก้าหรือเปล่า ข้ามคืนตื่นเช้ามาปุ๊บพันตนพันห้า ผมบอกเลยมาร้อนแรงมากลองไปดูในกลุ่มได้ วันคืนนี้ก็อาจจะมีแค่นี้นะครับคืนนี้ผมก็จะทำผ้าไง ก็เลยอาจมาให้เผื่อมีคน สนใจเช่าบูหาเช่าหาบูชามาเผยแผ่บารมีหลวงปู่ เอออันนี้ลืมลืมไปอีกรุ่นหนึ่งเลยเนี่ยเนี่ย หลวงปู่แพ้ว อันนี้ก็ทีมงานยี่สิบแปด จัดสร้างเหมือนกันนะครับเนี่ย หลังพ่อแก่ นี่สวยลุ้นตอกเก้ารอบ เนี่ย อันนี้เป็นหลังเอ่อ คุดเหยียบพนันคุดเหยียบพญานาค เนี่ย นี่ลุ้นตอกเก้ารอบเพราะอันนี้ลุ้นลงยาเก้าเก้าองค์นี้ไม่ลง เนี่ย สวยทั้งนั้นเลย แล้วก็จะมีมังกรคู่หลวงปู่แพ้ว ตอนนี้ดังมากตอนนี้ มังกรรุ่นพี่ อันนี้มังกรรุ่นน้องหลวงปู่เบ้ามังกรคู่รุ่นสุดท้ายที่ว่ายี่สิบแปด Amulet จะจัดสร้าง มีทุนมีมีทรัพย์รีบเก็บรีบ สะสมไว้นะครับอนาคตหน้าสดใสเนี่ยผมเก็บไปแล้ว แต่ก็แบ่งบูชาได้ถ้าเกิดมีมีท่านไหนสนใจอยากบูชา ราคาก็จะตามเนื้อถ้าเกิดในรุ่นแล้วก็อาจจะตามเนื้อ สี่ร้อยห้าร้อยถึงพัน แต่ถ้าเกิดอยากแบบลุ้นลุ้นเนื้อเองเนี่ยต้องเข้าไปในกลุ่มถามพวกแอดมิน ลองถามดูมีแบบลุ้นเนื้อเนื้อไหมลุ้นห้าร้อยสี่ร้อยห้าร้อยหกร้อยอะไรประมาณนี้ ลองไปดู ก็จะฝากไว้ประมาณเท่านี้ครับ เนี่ยออกหนังสือ ยี่สิบแปด Amulet ออกหนังสือออกข่าวออกอะไรออกดังนะครับ ใครมีทุนรีบเก็บเลยตรงนี้ วันนี้ผมก็จะลาแค่นี้นะครับขอบคุณครับ